อนุบาลเรือเสาะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะครูชื่อนางสาว Masruda Daemikleng เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลานะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพนะคะนักเรียนอ่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าครูสอนเรื่องอะไร ครูก็สอนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหัวข้อสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเป็นยังไง ส่วนวันนี้เรามาเรียนต่อ การป้องกันและ แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพตัวเรานะคะ สิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพตัวเราเป็นยังไง ให้นักเรียนไปฟังไปชมไปเรียนรู้กันเลย
ทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพต้องอยู่ร่วมกัน เราต้องอยู่ร่วมกันอยู่แล้ว เพราะสิ่งแวดล้อมคืออะไรคะ สิ่งแวดล้อมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหม พออยู่รอบตัวเราแล้ว เราก็ต้องมีสุขภาพที่ดี ต้องมีชีวิต ในชีวิตประจำวันต้องไปไหนมาไหน ไม่ว่าเราจะไปไหน จะกินข้าว ไปโรงเรียน ก็จะมีสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทั้งนั้น โดยสิ่งแวดล้อมจะมีทั้งทางธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็จะมีทั้งที่ดีและไม่ดี ถ้าสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็ช่วยให้สุขภาพกายแข็งแรงและก็สุขภาพจิตดีไปด้วย แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ก็จะทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา ดังนั้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมจึงมีผลต่อสุขภาพ ต่อไปเรามาดูสิคะว่า สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลดีต่อสุขภาพมีอะไรบ้าง ไปเลย ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถุงผ้าเมื่อใช้แล้วเราสามารถนำไปซักและกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนถุงพลาสติกเมื่อเลิกใช้แล้วก็เป็นขยะ ขยะนี้มันระยะเวลาการย่อยสลายใช้เวลานานก็คือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปี ดังนั้นมันก็เลยเป็นขยะที่ทำให้เกิดโลกร้อนและก็บ้านเมืองสกปรกได้ด้วย ต่อไปค่ะ ทิ้งขยะให้ลงถัง ขยะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค เมื่อเราทิ้งขยะลงถังทำให้เราไม่ต้องพบเชื้อโรค และบ้านเมืองก็จะสะอาด โรงเรียนเป็นระเบียบน่าอยู่ ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอน ต่อไปค่ะ การวางสิ่งของให้เป็นระเบียบ การจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเนี่ยก็ทำให้มองเป็นระเบียบสะอาดน่าอยู่น่ามอง ถ้าวางสิ่งของเกะกะเวลาเราเดินไปเหยียบเนี่ยก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
นะฮะแมลงสาบอีกจำนวนหนึ่ง
ต่อไปค่ะทำความสะอาดห้องเรียนห้องนอน การทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นระเบียบห้องเรียนเป็นระเบียบสะอาดน่าอยู่ ห้องนอนก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราจัดวางให้เป็นระเบียบสะอาดน่านอน มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพทำให้ได้สุขภาพเราก็ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อไปสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน การสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ และที่สำคัญ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพภาพแรกนะคะ ภาพภาพโรงงานปล่อยควันเสียในอากาศ ควันนั้นที่ปล่อยออกไปในอากาศ ก็ทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ เมื่อเราสูดเข้าไปก็ก่อให้เกิดโรคทางระบบหายใจได้ นักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ ทำไมมันจึงผลเสียต่อสุขภาพ ต่อไปเลยค่ะ น้ำเน่าเสียค่ะ น้ำเน่าเสียเนี่ยมันก็ส่งผลต่อทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำนั้น สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วมันก็อาจจะตายได้ในที่สุดก็ส่งผลเสียให้น้ำนั้นเน่า และที่สำคัญประชากรที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแหล่งน้ำนั้น ก็มีผลต่อการบริโภคนำน้ำมาบริโภค เพราะว่าน้ำที่เสียก็มีเชื้อโรค มันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ แหล่งเพาะพันธุ์ยุง แหล่งเพาะพันธุ์ยุงในที่นี้ภาพขยะใช่ไหมคะ เกิดจากขยะที่ลงไปในแหล่งน้ำทำให้น้ำนั้นเน่า พอน้ำเน่า มันก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ยุงที่เกิดก็จะทำให้มีเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกนะคะ โรคไข้เลือดออก ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะระบาดมากๆนะคะ เกิดจากแหล่งน้ำนี่เอง แหล่งน้ำที่เน่าเสียก็ก่อให้เกิดโรคระบาด ต่อไปค่ะ ภาพเครื่องบินใช่ไหมคะ เครื่องบินเป็นไงคะ เครื่องบินลำใหญ่ไหมคะ เครื่องบินที่นักเรียนเห็นในภาพ ถ้าเครื่องบินลำนี้บินผ่านบ้านเรา ทุกวันเสียงของเครื่องบินที่ดังากๆมันจะทำให้หูของเราเป็นไงคะเสื่อมสภาพได้ ดังนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการหา เหยียบปลั๊กหรืออุปกรณ์นะคะป้องกันการเสียงดังเกินไปนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่เกิดภาวะหูเสื่อมนั่นเอง ต่อไปค่ะการตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่า ทำให้สิ่งแวดล้อมไม่สมบูรณ์นะคะสิ่งแวดล้อมไม่สมบูรณ์เกิดภาวะโลกร้อน พอเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยก็เกิดผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศเพราะชั้นบรรยากาศถูกทำลายนะคะดังนั้นเราควรจะปลูกป่ากันดีกว่านะคะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ในการดูวิดีโอในวันนี้นะคะ ในวิดีโอก็บอกนะคะ สภาพแวดล้อมของเรา ถ้าสภาพแวดล้อมดี สุขภาพของเราก็จะดีเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดี สุขภาพของเราก็จะ ไม่ดีเช่นกันนะคะ สภาพแวดล้อม หมายถึงก็คือการในห้องนอนของเรา ถ้าหากว่าห้องนอนของเราสกปรกใช่ไหมคะ สุขภาพของเราก็จะ เสียไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าห้องนอนสะอาด ในบ้านสะอาดเรียบร้อย สบายตานะคะ เวลาที่เราดูรอบๆดูแล้ว เอ๊ะ สะอาด สบายตาที่จะดูสบายใจ แล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพของเราไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าห้องนอนสกปรก หรือว่าในบ้านของเราเนี่ย สกปรกไม่ทำความสะอาด ไม่ ไม่กวาดเลย ขยะก็เยอะนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของเรานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อม รอบตัวเรานะคะ เราก็สามารถป้องกันได้ด้วยการทำความสะอาดนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อนุบาลเรอเสาะขอขอบคุณค่ะ
อ่า วันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือใบงานนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำใน กลุ่มไลน์รายวิชานี้นะคะ ครูจะส่งลิงก์ใบงานพร้อมวิดีโอเลย นักเรียนสามารถกดเข้าไปทำกิจกรรมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ อนุบาลเรอเสาะขอขอบคุณค่ะ